สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายไปนานอีกแล้วนะคะ มามาไปไปมามาหายหายเนาะ เอ่อพอดีว่าช่วงนี้ ยุ่งยุ่งนิดนึงค่ะโรงเรือนพังก็เลยแบบย้ายไม้จัดไม้ใหม่อะไรอย่างนี้นิดนึงค่ะแล้วก็ ช่างยังไม่เข้ามาด้วยช่างยังไม่มีคิวช่วงนี้คิวแน่นก็เลยต้องรอค่ะช่วงนี้ก็เลยต้อง ค่อยๆคอยดูไม้เขาดูอะไรนิดนึงว่าโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะวันนี้ก็เลย แบ่งเวลานิดนึงค่ะจะมา สาธิตวิธีการ ชำหน่อ แปลกๆหน่อยนะ <laughs> พอดีว่าอันนี้เป็น หน่อตอที่กราฟแล้วมันหักค่ะแล้วก็เลยเด็ดลงมาเลยเด็ดลงมาเลยแล้วมันมีหน่อเยอะมากนี่ ให้ดูค่ะ อันนี้คือแมมเล้าอ้ายค่ะ ที่กราฟบนตอสามเหลี่ยม อันนี้คือจริงๆนะกราฟไว้เพื่อไว้จะไว้เด็ดหน่อเอาไว้ชำเนี่ยแหละค่ะเด็ดหน่อเอาไว้ชำแล้วก็เอาไว้ขายเป็นต้นๆไปแต่นะก็เคยมีแบ่งขายเป็นต้นกราฟนะแต่ตอนนี้ ไม่ได้กราฟมาสักพักแล้วก็เลย ขายเป็นต้นเล็กๆต้นที่แบบกระถางสองนิ้วอะค่ะวันนี้ก็เลยเนี่ยค่ะว่าจะชำแหละ น้องๆออก หน่อเยอะมาก นะ เดี๋ยวน่าจะ เด็ดแล้วก็สาธิตวิธีการชำให้ดูค่ะ มาเริ่มเลย นี่ค่ะอุปกรณ์นะคะที่เตรียมก็คือ มีหน่อแล้วเนาะหน่อเดี๋ยวน่าจะเด็ดให้ดูด้วยหน่อของ แมมของยิมหรือของ อะไรก็ได้อะค่ะที่เราอยากจะขยายพันธุ์อยากจะชำเห็นว่ามีหน่ออยากจะลองชำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหน่อของ ไม้ชนิดนั้นๆนะคะ แล้วก็ มี ยาเร่งรากตัวเดิมอันนี้เราใช้ตัวเดิมแผ่นรูด ที่ตอนนั้นใช้กับ ไม้ที่ตัดลงอะค่ะเพราะว่า นะว่ามัน work นะทาทาไปแล้วทากับแผลสดอะค่ะ แล้วก็ ผสมยากันราไปนิดนึงอย่างเงี้ยมันก็โอเคทำให้แบบกระตุ้นให้รากเขาออก ได้เร็วขึ้นก็พู่กันเอาไว้จุ่มยากัน รายาเร่งรากนะคะเดี๋ยวเตรียมก่อนแล้วก็ อันนี้เป็น ดินปลูก คือจริงๆบางคนเขาก็แบบว่าเด็ด แล้วก็ ทายาเร่งรากแล้วก็เอาวางทิ้งไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ สัก สองสามวันหรือว่า อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หรือ ทาปุ๊บลงปลูกเลย ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะแต่ของนา จริงๆนะก็ทำทั้งสองแบบแหละแต่ว่าวันนี้น่าจะ ทาแล้วก็ปลูกให้ดูด้วย ที่เหลือส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็จะวางทิ้งไว้ ประมาณ สามสี่ วันเหมือนกันมาค่ะเด็ดเลย มันจะ แมมเราอ้ายนี่เป็น ตัวนี้เป็นตัวหนามสีเหลืองนะคะดอกสีชมพู เดี๋ยวนะขึ้นรูปดอกเขาให้ดูนะดอกน่ารัก สวยหวาน จะคันๆมือนิดนึงนะ <laughs> หนามมันจะไอ้นั่นนิดนึง อึ๊บเนี่ยค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งหน่อ หน่อที่นะใช้ก็ไซส์ก็จะประมาณเนี่ยค่ะประมาณ เหรียญสิบ ประมาณเนี้ยเพราะว่า พอเวลาเอาลงใส่กระถางสองนิ้วอะ ไซส์มันก็จะแบบว่าพอดี คือ ประมาณนี้ค่ะก็ให้โตอยู่ในกระถางได้ ประมาณหนึ่งก็ขายได้แล้ว นี่ นี่ค่ะก็เด็ดมาเนาะ ค่อยๆเด็ดค่ะ อาจจะได้ยินเสียงผ้าใบตีพึบพับพึบพับกับลมนิดนึงนะคะ โรงเรือนนะ หลังคาเหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยว ถ้าช่าง ช่างเข้ามาเปลี่ยนหลังคาโรงเรือนเดี๋ยวน่าจะ ถ่ายให้ดูด้วยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวน่าจะรีวิว เปลี่ยนหลังคาโรงเรือน บางคนก็บอกให้นาเปลี่ยนเองไม่สามารถค่ะพอดีโรงเรือนนะมันค่อนข้างที่จะใหญ่ มัน ใช้ พลาสติกหน้ากว้างมันค่อนข้างกว้างอะค่ะก็เลยแบบว่า เราไม่ชำนาญกันด้วยคือมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญแบบคนที่เขา เก่งๆเขาทำเป็นอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลย รอช่างดีกว่าไม่เป็นไร ไม้บางตัวที่มันโดนฝนได้นะก็เลยเอา เอามาวางตากฝนไว้บางตัวที่มันโดนฝนไม่ได้นะก็จะแบบ เอาหลบฝนอ่ะเด็ดให้ดูก่อนห้าห้าหน่อเนาะที่เหลือเดี๋ยวนะค่อยทำต่อ เด็ดมาเสร็จแล้วนะคะแผลมันก็จะแบบเป็นแผลสดเลยนะ นี่นะ ให้นะก็จะเอายาเลี้ยงราก ตัวนี้ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้าน การเกษตรทั่วไปนะคะ ขวดหนึ่งน่าจะประมาณ เจ็ดสิบหรอหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ค่ะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นราคาหรือยัง ก็ เนี่ยค่ะแล้วก็ทาเฟิร์บไปเลย จะเป็นน้ำสีฟ้าๆนิดนึงนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ วางทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก็ได้ให้แบบให้ให้แผลมันให้มันแห้งอะค่ะ แต่ยากันราตัวนี้เอ้ยยาเร่งรากตัวนี้มันแห้งเร็ว เพราะว่าทาที่แผลสดแล้วมันแบบ ทำให้รากยิ่งพวกแมมอะค่ะ รากเขาจะแบบว่าเป็นตุ่มๆขึ้นมา หนาๆตุ่มใหญ่ๆเลย เดี๋ยวนะวางให้ดูใกล้ๆให้ดูนี่ อันนี้ที่ทาแล้ว อันนี้ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้เสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะให้ให้แผลมันแห้ง อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะแล้วแต่ว่าใครสะดวก ปลูกก็ปลูกได้เลยหรือว่าใครยังไม่สะดวกก็ วางทิ้งไว้สัก ให้แผลมันแห้งหรือว่ารอให้รากมันออกมาเลยก็ได้อันนี้นะมี ตัวที่รากออกแล้ว แต่อันนี้นะไม่ยัง นะเด็ดแล้วนะก็ทายาเร่งรากแล้วนะก็เอาไปวางไว้ในถาด ถาดที่ที่ล่อราก ของไม้กราฟอะค่ะ เอาไปวางด้วย นี่รากมาแล้วเห็นไหมเห็นตุ่มๆตุ่มๆอยู่ไหมคะ ขาวๆ อ่ะ นั่นแหละ จุ๊บถ้าทิ้งใกล้มันก็ยังจะยิ่งเบลอๆเนาะไกลๆอ่านี่ไง เนี่ยค่ะ นี่อันนี้เนาะ มันติดฝักด้วยนะอันนี้อ่ะมันเป็นยิมด่างจากไม้กราฟนะจริงๆนะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการชำยิมหน่อยิมจากไม้กราฟเท่าไหร่แต่ว่า โคนเนี้ยค่ะ ลากมา แต่คนอื่นไม่ค่อยมา <laughs> อันนี้มาดีใจพอดีเมื่อกี้ไปหยิบดูก็เลยนะ ได้โอกาสเอามาทำคลิปให้ดูด้วยเลยอันนี้ด่างสวยด้วย ด่างเยอะด้วยแต่ต้นเขาก็เริ่มฟีบเริ่มไม่นี่ละพลังเขาเริ่มน้อยลงละก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาปลูกให้ดู แทนการปลูกพวกแมมมันเนี่ยค่ะที่ว่าต้องรอ แผลแห้งหรือว่ารอยามันแห้งเนี่ยค่ะสามหน่อ รากมาหมดแล้ว เล็กๆเนี่ย มาเดี๋ยวปลูกให้ดูก่อนอันนี้เอาเก็บก่อน หลบไปนิดนึง อ่าอันนี้เมื่อกี้ที่บอกนะคะดิน ดินอันเนี้ยเป็นดินปลูกเหมือนกันปกติแล้วแต่ถ้าเป็นยิมอ่ะเราจะใช้ดินญี่ปุ่น ใช้ดินญี่ปุ่น โรยเพราะว่ามันช่วย ทำให้แบบว่าหน้าดินมันชื้นแล้วก็ช่วยกระตุ้นการออกรากได้ดีเหมือน เหมือนเหมือนเหมือน ชำหน่อ เออชำหน่อยิมส่วนใหญ่น่าจะใช้อย่างนี้เออจะใช้ใช้เป็นอันนี้ นะคะ ก็ลองปลูกไปเลย อาจจะฝังลึกนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวรากเขามันจะดัน ต้นขึ้นมาอีกแล้วมันจะลอย คืออุปกรณ์ไม่พร้อมไม่ได้เตรียมฟอสเซต ใช้ปลายพู่กันเนี่ยแหละ แล้วก็ค่อยๆวางลงไปค่ะอย่าให้รากเขากระทบกระเทือน ค่อยๆเขี่ย นิดนึง เนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าถ้า เพื่อความชัวร์ก็ ใช้สเปรย์ค่ะ ผสม บี หนึ่ง ก็ได้ แล้วก็มาค่อยๆลด สองวันครั้งสองวันครั้งอย่างเงี้ยค่ะ พวกหน่อชำอ่ะเขาต้องการความชื้นสม่ำเสมอ นิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต้องแฉะ เสร็จแล้วหนึ่งต้น เอาอีกแล้ว <laughs> ต้องมีส่วนร่วมด้วยตลอด โอเคผ่านไป ต้นที่สอง เอาต้นเอาต้นใหญ่นะต้นต้นที่ติดฝักนะฝักนี้ก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจังเลย อันนี้เป็นการชำหน่อแบบ แบบเปิดเนาะ ถ้าทำแบบปิดก็จะอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวไว้เดี๋ยว นะทำคลิปทำแบบปิดให้ดูอีกทีหนึ่งจริงๆนะก็เคยทำอยู่แต่ก็ ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่า ชำโชคยิมอะค่ะอย่างที่บอกชำยิมที่ยิมกราฟมันบางคนเขาก็ว่า เขาชำติดทุกอันทุกโคนอะไรอย่างเงี้ย ก็นะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อน ก็ ดูจากพวกพี่ๆที่เขาทำอะค่ะแล้วก็เอามา ลองทำดูบ้าง เดี๋ยวนะจะลองทำทำไว้ก่อนทำไว้อันหนึ่งที่ว่า แบบปิดนะคะ รอให้มันติดแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้เสร็จแล้วสองต้น เดี๋ยวมีอีกกระถางหนึ่งอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำต่อพอดีไม่ได้เตรียมดินญี่ปุ่นมา <laughs> ค่ะนั่นแหละประมาณนี้อ่ะ พักไว้ก่อน นะ กี่นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่ อันนี้ <laughs> ไม่ใช่เลยนะ อันนี้คือชำมาได้ประมาณ ห้าเดือน น่าจะห้าเดือนนะคะ อันนี้ที่เราอ้าย อันนี้แหละค่ะ ถ้าชำอันนี้ก็โตแล้วพร้อมขายได้แล้ว ก็ใส่กระถางสองนิ้ว บางคนก็ขายแบบ ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ค่ะ ก็ นะอันนี้ นี่เลี้ยงๆไปนานๆมันก็จะเป็นแบบเหมือนลูกเจี๊ยบใช่ไหม น่ารัก นะเดี๋ยวนะขึ้นรูปดอกให้ดูอีกทีหนึ่ง บางคนเขาเห็นต้นเขาก็แบบว่า ดูแล้วธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่พอ เห็นดอกแล้วก็แบบอืมดอกสวยน่ารัก ก็จะ ชอบเก็บเนาะ เพราะว่า แมมเราอ้ายมันจะมีสองแบบ เออ มันจะมีสอง สองตัว ตัวขนสีขาว ดอกมันก็จะเป็นสีบานเย็น แต่ตัวเนี้ยขนสีเหลือง ดอกมันก็จะแบบออกชมพู พาสเทล นิดนึง อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย คือถ้าใครอยากมีหน่อกราฟเยอะๆอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ หน่อชำ ก็จับมากราฟเลยค่ะ เนี่ย หน่อกราฟไว้ เพื่อเอาหน่อ ไว้ ชำต่ออีกทีหนึ่ง พวกลูกกอล์ฟ พวก เอ่อ อะไรกะ โลบิเวีย อ่า อะไรพวกนี้ค่ะ โลโฟนะ ก็เอามากราฟแล้วก็เอาไว้เด็ดหน่อนะ เออ แล้วก็มี เอ่อ ตอนนี้ที่บอกมี กระบองทอง อ่ะ กระบองเงิน อ่ะ ที่กราฟแล้วก็เอาไว้เด็ดหน่อด้วย เพราะว่ามันจะเร่งการเจริญเติบโตทำให้หน่อแบบมันเยอะขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เด็ดเด็ดเด็ด เออ แล้วก็มีขนแกะอีกนะ ขนแกะก็เอาไว้เด็ดหน่อไว้ชำอีก เพราะว่าแมมเนี่ย มันจะชำง่ายกว่าพวก ยิม ยิมนะว่ารากมันจะออกยากกว่านิดนึง แต่ก็แล้วแต่โคนด้วยเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่โคลน แล้วแต่ เอ่อ คือว่าจะบอกว่ายังไงอะ ยิมที่ ที่เขากราฟมาหลายๆ หลายๆรุ่นเนาะ มันก็จะแบบ เอ่อ การออกราก การความสมบูรณ์ของหน่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งค่อยๆน้อยลง เอ่อ อย่างนั้นนะ มีพี่ๆเขาว่ากันนะ ไม่ได้ว่านะ <laughs> พวกนี้ก็เหมือนกัน พวกนี้ แต่พวกนี้หน่อมาง่ายค่ะ อันนี้เป็นแมม แมมดอกชมพู เหมือน คล้ายๆกึ่งๆมันเม็ด เม็ดพริก แต่ว่าแบบมันคล้ายๆ ก็เหมือน ก็เหมือนคามิเน่ แต่ก็ ไม่ใช่ นี่ดอกชมพู น่ารัก อันนี้นะก็เอาไว้ชำเหมือนกัน อันนี้ก็รากมาง่ายเหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกพวกแมมรากจะมาง่าย นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้พอดีมีสายเข้า อ่ะ ยังไงเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวนาจะมาสาธิตวิธีการชำยิม ให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้เอาเป็นแมมไปก่อนนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ